สวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็ลัคนาเมถุน ดูอะไรก่อน ใครที่ทราบลัคนาดูลัคนาก่อนนะคะ ดาวประจำตัวของท่าน หลุด เข้าสู่ในที่ดีตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม 69 นะคะ หลุดเข้าสู่เรือนภพที่ 9 แต่ มันมี2แต่ 1เรือนภพที่ 9 มันเป็นเรือนที่ไม่ค่อยจะสวยหรูในทฤษฎีของทางโหราศาสตร์นะคะ ข้อ 2 ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน จรเจอ ดาวคู่ศัตรูใหญ่ แต่เรือนภพที่ 9 เป็นเรือนภพที่ดีหรือไม่ เรือนภพที่ 9 เป็นเรือนภพที่ดีค่ะ แต่ว่าทำไมถึงมีพิษสำหรับ เรือนภพที่ 9 เพราะว่าธรรมชาติของดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านน่ะ ท่านเดินแปรปรวน นะคะ เดินแปรปรวน คือจะสำเร็จไหม จะทำไหม จะสว่างไหม จะไหม อย่างเงี้ยค่ะ แล้วไม่พอ จรเจอดาวราหูคู่ศัตรูใหญ่ คนเกิดวันอาทิตย์ ระวังเรื่องเงิน ระวังเรื่องความสุขความสำเร็จ แล้วก็มีหนึ่ง มี คนที่เหนือกว่าเราเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเราอยากช่วยเหลือเกื้อกูลใครแล้วมันทำไม่ได้ หรือภาษาชาวบ้าน อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่น คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ ใครที่มีคดีความ ก็ต้องพิจารณา โดย มันจะมาก่อนหน้านั้น หรือมันจะเกิดขึ้น ก็ขอให้ระมัดระวังสำหรับท่านที่ยังไม่เกิด อาจจะโดนกดขี่ กดข่มเหง โดนอำนาจบางอย่างเล่นงาน คนเกิดวันอังคาร เร่ง เพียรพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวไหม คุณเร่งทำงานเกินไปหรือเปล่า หรือคุณใช้ชีวิตแบบ hardcore เพื่อความสุข เพื่อความสำเร็จ เพื่อสิ่งที่ต้องการ อย่างนี้ค่ะ มันอาจจะนำพาให้มีปัญหาเรื่องสุขภาพได้ หรือถ้าใครกำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างเพื่อความมั่นคงของชีวิต อาจจะถูกโกง ถูกหักหลัง ถูกหลอกลวงหรือเปล่า พิจารณาดูนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีต้องนับนิ้ว ต้องนับมือ เดี๋ยวลืม คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวัน คือดาวประจำตัว ซึ่งเป็นดาวพุธของคุณเข้าสู่ในที่ดี แล้วก็จรเจอดาวราหู ถามว่าดาวราหูท่านดีหรือไม่ตามทักษะ คือดีมาก อาจจะติดดีไหม คุณอาจจะติดดีหรือเปล่า คุณอาจจะ รังเกียจคนไม่ดีไหม หรือ คุณคิดว่าคุณจะได้มากๆแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีจะเหมือนคนเกิดวันอังคาร ไม่ จะคล้ายๆคนเกิดวันอาทิตย์ ในโซนเดียวกันว่ามันจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูล ไม่ใช่เรื่องของเราอย่าไปยุ่งถ้าถูกกดขี่กดดันจากคนที่มีอำนาจเหนือกว่าก็ต้องยอม หรือเราอาจจะถูกท้าทายบางสิ่งบางอย่างแล้วมันจะพลิกชีวิตของเราไปในทางที่ไม่ค่อยจะสวยหรูดูแลตนเองคนเกิดวันศุกร์ ทุกคลิปที่บอกว่าอาจารย์ขาทำร้ายคนเกิดวันศุกร์เหลือเกิน เพราะว่า ทักษะ เดิมของคนเกิดวันศุกร์ดาวราหูเข้าบ้านตนเองเป็นเขตอันตรายสำหรับคนเกิดวันศุกร์ นะคะแต่ว่ามันจะอันตรายมากอันตรายน้อยอันตรายเรื่องใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านด้วยนะคะ อย่างคลิปก่อนหน้านู้นแรกๆเลยก่อนที่ดาวราหูจะเข้าก็อธิบายเรื่องของลำไยไหทองคำไว้นักร้องลูกทุ่งอะค่ะ ว่าเธอยิ่งฉาวเธอยิ่งดังอะไรประมาณนี้ค่ะ ดังนั้นคนเกิดวันศุกร์ นะคะ สุขภาพ ทรัพย์สิน เจ้ากรรมนายเวรการกู้หนี้ยืมสินการถูกหลอกถูกลวงถูกโกงถูกหักหลังทรยศถูกยึดทรัพย์ยึดสินท่านอยู่ในเกณฑ์นั้นคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์สูสีกับคนเกิดวันจันทร์ก็ระวังอิทธิพล ระวังการถูกข่มเหงรังแก ระวังการกระทำบางสิ่งบางอย่างนำพาซึ่งภัยมาให้ คนเกิดวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนเรื่องงาน เรื่องงานถ้าใครบอกว่าโอ้ คือไปสมัครงานไปสอบแข่งขันไปชิงทุนไปอะไรก็แล้วแต่หรือจะอยากจะเปลี่ยนแปลงงานแล้วเราไปสมัครสัมภาษณ์เสร็จเขาบอกว่าจะรับจะรับจะรับคือ ใครที่รองานอยู่ เกาะงานเดิมไว้ให้แน่น ใครที่ตกงานแล้วบริษัทบอกว่าจะจ้างในเร็ววันขอให้ตั้งหลักตั้งใจ 50-50 ด้วยนะคะอย่าเพิ่งคาดหวังทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะสำเร็จสมบูรณ์พูนผลอันเนี้ย การที่ดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่เรือนภพที่9นะคะ มีหนำซ้ำ มีหนำซ้ำ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านไปจรเจอดาวเสาร์นะคะคู่เหนี่ยวรั้ง คู่ระบบประสาทท่านก็จะโดนเล่นงานหนักพอสมควร ดังนั้นชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในช่วงต้นเดือนนะคะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังที่สุดคาดการอะไรก็อย่า 100% กะว่าจะทำสิ่งนี้ กะว่าจะ 100% ก็ 50-50 กะว่าคนอื่นเขาให้คำมั่นสัญญาหรือเราจะไปให้คำมั่นสัญญากับคนอื่นก็ไม่ได้นะคะเหมือนที่บอกว่าแต่ละวันก็มีดีมีเสียแตกต่างกันไปดาวพุธซึ่งเป็นดาวประสาทสมองจรเจอดาวราหูดาวเสาร์อีกทีหนึ่ง ท่านเหมือนโดน เล่นงานนะคะ ท่านเหมือนโดน 2-3 ทางน่ะ ดังนั้นถ้าใครเพียรพยายามทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้อดทนอดกลั้นรอบคอบให้มากที่สุดเพราะธรรมชาติของดาวพุธคือดาวการสื่อสารการ ฟังพูดอ่านเขียนนะคะเรื่องของ เกี่ยวกับการสื่อสารไม่ว่าจะฟังก็ระมัดระวังหน่อยมันอาจจะมีคำบางอย่างแสลงหูไหม พูดก็คือระวังคำพูดคำจาของตนอ่านอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดหรืออะไรไม่หรือไม่รอบคอบเซ็นเอกสารไปนำพาภัยมาให้นะคะเขียนก็คือการเซ็นการที่อาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือเราถูกบังคับกดขี่กดดันข่มเหงก็ต้องคือเป็นช่วงที่ท่านจะต้องรอบคอบที่สุดเท่าที่จะรอบคอบได้ถึงแม้ดาวพฤหัสบดีท่านจะกุมลัคนาท่านอยู่นะคะดาวพฤหัสบดีอย่าลืมท่านเป็นปลัก ท่านเป็นปลัก สติสตังไม่ค่อยสมบูรณ์ความเผลอเรอเอ่ยหรือท่านตกอกตกใจ นะคะก็คือต้องระมัดระวังตัวเองมากที่สุดแหละแต่พอวันที่10นะคะวันที่10กุมภาอาจจะมีสถานการณ์เบาบางขึ้นเพราะว่ามันมีดาวตัวช่วยเข้ามาดาวศุกร์นะคะเข้ามาช่วยดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านก็คงจะเห็นลู่ทางเห็นทางหรือคลี่คลายบางสิ่งบางอย่างไปได้แต่ก็ คือบอกตรงๆว่าอย่าไว้วางใจเด็ดขาดเลยค่ะอย่าไว้วางใจชีวิตของท่านหลังวันที่30มกราคม2569นะคะแล้วก็ดาวอยู่จนถึง โอ้อีกนานอยู่พอสมควร นะคะนานอยู่พอสมควรเป็นช่วงที่ท่านจะต้องใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบที่สุดนะคะส่วนดาวคู่ศัตรูใหญ่นะคะคือดาวอาทิตย์กับอังคารเข้าสู่เรือนภพที่9เรือนภพที่8นะคะเรือนภพที่8ดาวคู่นี้ ดาวอาทิตย์นะคะ มันมาจากเรื่องของการติดต่อการสื่อสารแล้วก็แวดบริบทแวดล้อมในชีวิตของท่านนะคะจนเจอคู่ศัตรูดาวอังคารซึ่งดาวอังคารเป็นดาวปัญหาและอุปสรรคแล้วก็เป็นดาวโชคลาภคือ ถ้าคนดวงดี ก็คงจะมีการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้ถ้าคนดวงซวยขอใช้คำว่าดวงซวยเลยมันจะมีเหตุบางสิ่งบางอย่างดึงทำให้ท่านมีปัญหาและอุปสรรคอันนี้ก็ขอให้ดูแลตนเองให้มากในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2569 สำหรับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ